อื้อหือหอมครับหอมหอมหอม พริกอ่อง ตำพริกอ่องครับ ตำพริกอ่องครับเนาะ
ตัวจ้องเผา
มีหมูมีมะเขือเทศ มีพริก มีหอมแดงน้ำมะขามเปียกครับ แล้วแรกใส่พริกครับเนาะหอมมีพริกหลายพริกครับ
เนี่ยไหนกี่ก็
พริกอ่องครับ พริกอ่องครับพริกอ่อง ใส่กระเทียมใส่หอมไป
ใครใช้
เราตำเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เราตำก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่นะ ใส่ถ้วยไว้ก่อน นี่ก็ทำนอก เอาเริ่มเอาเครื่องมา เครื่องมาพัดครับใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ ต้องใส่หลายครับ ต้องใส่นะครับ ใส่หมอกหม้อเนี่ย เขียงเอาไปพัดเลย ไว้ หม้อครับพัดอย่างนี้หม้อ หอมละหอมละหอมพริกละ เอาหมูไปผัดต่อ หมูสับนี่เขา เขาไม่ได้ซื้อเป็นหมูบดหมูอย่างมาครับเขาสับเองครับ ถ้าเคาะมันจะล้ำครับ นะเหมาะนี่ดังกันลกกันลกนี่นะ ใส่มะเขือเทศครับตรงนี้ พัดมะเขือเทศเลย เอาพัดไปก่อน มะเขือเทศเขาจะมาเน้นหลายนะครับ เพราะผมมักกินครับ เอาพัดไปพัดไปเรื่อยๆ ใส่น้ำมะเขือเออน้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป คนคน อื้อหือหอมครับหอมหอมหอม เริ่มหอมแล้วครับ หอมหม้อครับ หอมหม้อครับ นี่ครับหอมหม้อ ขวนก็ขวนก้มเลยนะ ไปกับใส่น้ำปลาครับตามชอบครับใส่ขอบตั้งข้างครับซึ่งมันหอม เอาไปต้องใส่ดีครับ นะครับหอมหอมหอมปะโรโต ชิมรสครับชิมรส โอเคครับ รสชาติอร่อยครับ น้ำปลาหน่อย โอเค สุกแล้วครับ นี่ครับสุกแล้ว พริกอ่องครับ ว้าว เดี๋ยวไปจัดใส่ถ้วยครับ พักกันครับ พริกอ่อง สวัสดีครับพบกับบทต๊องลั่น ชาแนลครับมาวันนี้มาเด้อครับเขากับปลาน้ำพริกอ่องครับกับต้มส้มไก่ใส่เห็ดหลายอย่างครับ นี่ครับสดน้ำมัน เหมาะเหมาะละ สดน้ำไปกำละ มาเนี่ย เอาปั้นยังไงครับ ปั้นแรกอะองลงไปเลย โอดน้ำพริกนี่ นี่นี่โอดน้ำพริกนี่ มับ อืม ล้ำครับ เต็มปากเต็มคำมาก สดน้ำเลย อ่าสดชื่น น้ำพริกนี่ขออนุญาตเอาจอนหีบเอาครับ <laughs> นี่ อืม อ่า อ่าสุด น้ำพริกอ่องนี่ต้องผักเหนือครับเนาะ <coughs> หรือว่าน้ำพริกนุ่มพริกนุ่มหรือเมาะพริกนุ่มกับเมาะกับแคบหมูเฮีย นี่เสียทาพักกับขมิ้น พักกับปลูกหิมน้ำครับ ปลูกยังยังยังหลายละหลายอย่างครับ ดึงกันลำใช่ปะ อ่ มา หีบขอยันหีบเอามา อืม ข้าวปั้นใหญ่ๆครับ สดน้ำลองขอ อ่า อ๋อเด้อ อืมมา มา น้ำขนาด อืม ลำมะ นำเข้าไปครับนำเข้าไป มากน้ำ อืม อืม ก็มายำหมอน อ่ามา มา เฮ้ย มาเงา อืม อืม หอมครับ อืม อืม หอมครับหอมขนาด มาอืมอืมมันจึง กระชุ่มกระชวยอ่ะ อ่ะบวยก็ต้อง นี่ อืม ขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับจบเพียงเท่านี้ครับเนาะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามด้วยนะครับเด้อถ้าอยากชมเออรับผ่านคลิปหน้าก็กดกระดิ่งด้วยครับ วันนี้ก็มีเพียงตัวนี้แล้วครับ คัดต้องแกครับ ขอบคุณครับ